ชัยชนะมันรอพวกเรา อยู่บุกตะลุยไม่เกรงผู้ใด อินทรีทัพฟ้าพวกเรานั้นมาเพราะความยิ่งใหญ่บุกเข้าไป
สวัสดี
สวัสดี
สวัสดีค่
ครับ
ครับ
ะ
สวัสดีครับ พบกับ HARDCORE TV เทปที่เท่าไหร่ไม่รู้จำไม่ได้ละ นะครับ วันนี้
เทปที่เท่าไหร่ไม่รู้จำไม่ได้แล้วกัน
เรามี แขกรับเชิญพิธีกรรับเชิญนะครับ พี่ปริมทักทีมนะครับแล้วก็
สวัสดีค่ะ
วันนี้อาจารย์เบื้องมาตั้งแต่เปิดรายการเลยนะครับ วันนี้ เรามา เขาเรียกอะไร
ถ่ายทำ
ถ่ายนอกสถานที่
ถ่ายนอกสถานที่
นะครับฮาร์ดคอร์
ใช่
เขาเรียกอะไรพาทัวร์ไหม
พาทัวร์ยก
นะครับ
hardcore
แก๊ง
อาร์โจแก๊ง วันนี้เรามา ที่ กระบี่นะครับ จังหวัดกระบี่ทะเลแหวกนะครับทะเลแหวก
แหวกแหวกมาก
กำลังแหวกเลยครับเห็นไหมฮะ
แต่มันไม่แหวกเลยตอนนี้
กำลังแหวกเลยตอนนี้
แหวกอยู่ครับแหวกอยู่
นะครับ ก็วันนี้คงรู้กันนะครับ วันนี้เรามาอ่านรายการในวันที่เรามาเยือน
กระบี่ FC ในบอลถ้วย
กระบี่ FC นะครับใน นะครับฟุตบอลโตโยต้า คัพลีกครับนะครับ
ครับ
รอบ 32 ทีมนะครับ ก็ ในเทปนี้เดี๋ยวเราจะมาพูดถึงนัดที่เราผ่านมานะครับนัดที่ผ่านมาเมื่อสุดสัปดาห์
กับทีมอะไรนะครับอาจารย์เบื้อก
นะครับ กับทีมอะไร
สุพรรณ
แล้วเป็นไงบ้างครับ
สุพรรณบุรีกันเบื้อกว่าไง
โกสุดๆเลยสุพรรณนะ
สุพรรณโกงหรือกรรมการ
โกงสองอย่างอ่ะแหละ
นะครับ
อันนี้เป็นทัศนคติของอาจารย์เบื้อกนะคะ
การเบื้อกฟันธงพลาดอีกแล้ว
อาทิตย์ที่แล้วไม่ได้ฝัน
นะครับนัดที่แล้วเราไปเยือนสุพรรณบุรีนะครับเป็นการประเดิมของ ทีมงานที่ปรึกษา นะครับและสตาฟโค้ชชุดใหม่ นะครับก็แบบไม่ต้องเหนียมกันละนะครับที่ปรึกษาคือสะสมพบประเสริฐ นะครับสตาฟโค้ชก็จะมีนำโชคชัยเจริญนะครับเป็นคนที่โค้ชนะครับอยู่ริมสนาม
อยู่ริมสนามสั่งงานสั่งเกม
ครับ ก็ ผ่านสายตาไปละทั้งการถ่ายทอดสดทั้งดูสนามนะครับลูกเกมก็ดีขึ้นจริงนะบอลเราดีอยู่แล้ว
ใช่ใช่
นะครับดีแล้วมาปรับระบบให้มันดีขึ้นอะไรขึ้น ก็ดีนะครับเป็นเกมแรกๆที่เราเล่นนอกบ้าน แล้วเรามีโอกาสยิงมากกว่าเจ้าบ้านเล่นดีกว่าเจ้าบ้านนะครับแต่
ถูกต้อง ถูกต้อง
ถ้าเกิ
เรา ไม่ได้คะแนนกลับมา
ดกรรมการไม่เป็นอย่างนี้เราอาจชนะหลายลูก
ใช่
เยอะเลยด้วย
นะครับก็อย่างว่าครับอย่างที่เห็นนะครับลูก รีทักยิงเข้า
ไม่ได้
ก็ไม่ได้ประตู ลูกรีทักโดนโขกหัว ก็ไม่โดนใบแดง
ไม่โดนใบแดง
ลูกแฮนด์บอลในเขตโทษ
ก็ไม่ได้จุดโทษ
ก็ไม่ได้ นะครับแล้วหลากหลายนะครับก็ ทุกคนคงเห็นนะครับผมบอกเลยว่า
มันเป็นอะไร
5-6 ปีหลังมาเนี่ย แมตช์ที่แล้วกรรมการ แย่สุดๆแย่มากนะครับถึงขั้นแบบห่วย
ใช่
นะครับขอบอกเลยว่าชุมพลดีแปลงทำมาสนามทูเมื่อไหร่ เจอกันแน่นอน
<laughs>
นะครับ
แต่กระแสตอบรับจากแฟนคลับก็
โอเคนะ
โอเคนะโอเค
เป็นการพ่ายแพ้แต่ไม่มีใครขึ้น status ว่า อย่างงู้นอย่างนี้อย่างนี้
ใช่ใช่มีแต่
มีแต่ชุมพล
ถูกต้องประเด็นจะเบี่ยงไปที่กรรมการมากกว่า
ได้โดนการ ครับ
ส่วนรูปเกมเราอะไรก็เห็นแบบจากหลายๆคนที่พูดกันเขาก็บอกว่าดีขึ้นดีขึ้นมาก
ก็โอเคแต่ก็ยังมีนิดหน่อยคือไม่คม
แต่ก็ยัง ตรงใช่ก็ยังเหลือตรงนี้ที่
เพราะว่าเรามีรีทักหลุดเดี่ยวลูกจ่อๆเนาะดีออกไป
จะพัง ใช่ใช่ใช่ อันนี้ก็คือเป็นโจทย์ให้สตาฟเขาไป คิด
ปรับแก้ไข
ปรับปรุงอยู่แล้วอันนี้ไม่ต้องห่วงอยู่แล้วค่ะคิดว่าเขาก็คงต้องเห็นเหมือนแฟนบอลทุกคนนะ
ครับผม จ้ะ ใช่แล้วก็อีกอย่างหนึ่งขอบคุณแฟนบอลด้วยครับไปเยอะมาก
ใช
ไปรถ่สโมสรนะครับสโมสรเต็มเลยแล้วขับรถไปเองด้วยเยอะมากเลยนะครับก็ถือว่า หลายร้อยนะ
หลายร้อยเยอะเยอะเยอะ
300 ได้นะได้นะขอบคุณมากนะครับก็อยากให้ไปอย่างนี้กันเยอะๆนะครับ
ใช่ แล้วเราก็จะเน้นเหมือนเดิมว่าถ้าใครไปกับรถสโมสร
ใช่
ที่ออกนอกบ้านทุกแมตช์เราก็จะมีของรางวัลให้ สนับสนุนโดย
คีล่า
คีล่า
หา
คีล่าสปอต
ไหนอ่ะ
<laughs> มีจำหน่ายที่บูช็อป
ลืมเอามาแยะไปคีล่า
<laughs> เสื้อกันหนาวมาอยู่ตรงไหนล่ะ <laughs>
เรือหนาอยู่ในเรือ นะครับสนับสนุนคีล่าต้องขอบคุณคีล่านะครับให้แมตช์ที่แล้วสุพรรณเราได้3รางวัลนะครับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรใช่ ใช่
ก็โอเคผ่านไปสุพรรณบุรี มาพูดถึงวันนี้กันนิดนึงวันนี้เรามาเยือนถึงจังหวัดกระบี่นะครับเรามีแฟนบอล ติดตามมาด้วย11ชีวิต นะครับออกมาตั้งแต่เมื่อวานนะครับมาถึงจังหวัดกระบี่กันนี้เดี๋ยวเราพาชมทะเล
แหวก
สักพักหนึ่งนะครับแล้วก็เย็นนี้เราจะไป
ทำศึกกัน
ทำศึกนะครับ
ว่าจะไม่เจอกันอีกแล้ว
อินซีอันดามันกับอินซีทับฟ้านะครับจะเป็นยังไงนะครับก็หวังว่าวันนี้
อันดามัน
แต่ได้ข่าวว่าเราขนชุดใหญ่มาเลย
โดยสถิติอ่ะโดยสถิติอ่ะ
โดยสถิติเราแพ้ตลอดครับ
ไม่แน่แมตช์นี้เราก็ชนะก็ได้นะ
มาเยือนกระบี่ทีไรแพ้ตลอดนะครับก็ส่งแรงใจมาเชียร์แต่เทปนี้อาจจะออกไม่ทัน นะครับแต่ก็
ใช่เทปนี้อาจจะเอาไม่ทัน
วิเคราะห์หน่อยก่อนเกม
อาจารย์เบื้อก
จันเบอร์วิเคราะห์พิเศษหน่อย
เป็นไงบ้าง
คู่นี้
มองกล้องหน่อยสิ
ตอนนี้เราจัดชุดใหญ่มา วันนี้น่าจะ เก็บ3แต้มได้
3 แต้มที่ไหนแล้ว
เข้ารอบเข้ารอบเว้ยเข้ารอบ
เข้ารอบได้นั่นแหละโอ้ เหมือนกันนั่นแหละเหมือนกันเหมือนกันเหมือนกัน
แล้วสกอร์ล่ะอาจารย์เบื้องคิดว่าสกอร์สักประมาณเท่าไหร่
เอา 0-3
นี
นี่
่
ปีที่แล้วทายว่า 3-1 โดนเลย
เป๊ะ เป๊ะ
โอเคนะครับก็แมตช์นี้ผ่านไปแล้วก็อีกนิดนึงนะครับพลาดไม่ได้เลยวันอาทิตย์ที่4พฤษภาคมนี้
ใช่ในบ้าน
นะครับกับในบ้านเราเลยนะครับพบกับ
เราเองเลย
แชมป์เก่า ยอดทีมของเมืองไทย ในปัจจุบันนะครับแต่ปีนี้อาจจะฟอร์ม down ลงไปนะครับปราสาทสายฟ้า บุรีรัมย์ยูไนเต็ดหรือซอกกราวนั่นเองนะครับ
บุรีรัมย์ยูไนเต็ด ใช
สก่กราว
ก็ ทางสตาฟได้ข่าวว่าทางสตาฟโค้ช จะใช้แมตช์นี้แหละ เป็น จุดเปลี่ยนนะครับจุดเปลี่ยนของทีมเราให้ได้
แมตช์ทดลอง เป็นรายแรก
นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็ฝากแฟนบอลนะครับให้รีบมาคนเยอะแน่นอน
ใช่ไม่ งั้นที่จอดรถจะไม่มี
ใช่เราได้ข่าวว่า เราให้บัตรทีมเยือนเนี่ย 2,000 ที่นั่ง
2,000
นะครับได้ข่าวมาว่าน่าจะเต็ม นะครับแล้วแฟนบอลทีมเราอีกนะครับเพราะฉะนั้นรีบ มาจับจองรีบมา รับทีมใหญ่นะครับอีกทีมหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
แล้วมาให้กำลังใจน้องนักเตะเราเยอะๆนะคะ
ใช่ นะครับเพราะว่า
เยอะที่สุดที่จะมาได้
น่าจะดีขึ้นแมตช์นี้อาจจะเป็นแมตช์ที่ นะ
นะนะ
เป็นแมตช์ที่แบบลูกฟุตบอลลูกกลมๆอะไรก็เกิดขึ้นได้
นะ อะไรก็เกิดขึ้นได้
นะครับแล้วก็ฝากไว้ด้วยนะครับ2แมตช์เย็นนี้ให้กำลังใจกันที่กระบี่ นะครับแล้วก็วันอาทิตย์ไปเจอกันที่สนามทูปะเตมี นะครับก็ฝากไว้ในช่วงแรก ก็คงมีประมาณนี้มีอะไรอีกไหมมีข่าว อะไรไหม ไม่มีนะครับก็
ก็ยังไม่มีนะตอนนี้ยังไม่มี
อัปเดตนิดนึง
มีข่าวดีมาบอก
ไอ้แซคคอนนี่ก็โดนแบนแค่1นัดปรับ 30,000 นะครับ
ฝ่ายการตลาดเราเล่นน้ำแล้วครับ
ก็ โอเคในช่วงแรกก็คงแค่นี้
ใช่
นะครับเดี๋ยวมาพบกันช่วงฟันธงเราวันนี้เราจะฟันธงกลางทะเล
ค่ะ
ฟันธงที่เกาะ
นะครับเดี๋ยวเจอกันนะครับแล้วก็
ต่อไป
จะมี ไลฟ์มีรูปแมตช์กระบี่นะครับเดี๋ยวเจอกัน นะฮะโอเคครับผม
โอเค
เล่นน้ำ
ดูนะคะอะไรนะ อะไรนะฝ่ายการตลาดเล่นน้ำอยู่นู่นครับ
เห็นที่ไหม
สนุกสนานเขาบอกว่าต้องการ
ในทะเลในทะเล
อะไรนะร่างกายต้องการทะเล
ทะเลทะเล ทะเลทะเล
เชียร์แบบ
เงียบๆเราจะเชียร์แบบเงียบๆ
VIP เจ๊เจ๊เจ๊อย่าเสียงดัง เจ๊เจ๊อย่าเสียงดังยังไงทีมก็อยู่ในไทยพรีเมียร์ลีก
นักกีฬาทั้งสองทีมด้วยครับ 2014 ณ สนามกีฬากลางจังหวัดกระบี่ครับ วันนี้ได้รับนี้ครับขอบคุณคุณอัตสิทธิ์ PSC ครับกับสโมสร หมดเวลาการแข่งขันในฟุตบอลคู่นี้ครับสำหรับ14คู่ที่ 47 ระหว่างสโมสรฟุตบอลกระบี่กระบี่ FC กับ
ที่3ครับช่วงอาจารย์เบิร์กฟันธงนะครับวันนี้อาจารย์เบิร์กพามาฟันธงนอกสถานที่มีพิธีกรรับเชิญนะครับสายุทธยานะครับ
อีกคนหนึ่ง
เดี๋ยวค่ะสวัสดีค่ะ
เจ้าของ แฟนเพจที่คุณก็รู้ว่าเพจอะไรครับผมไม่บอก มีคนกดแค่100
เหรอ
กว่าคนเอง
อ้าว
เอาละครับ
ดีนะ
เราจะมาให้อาจารย์เบิร์กฟันธง ฟุตบอลโตโยต้าไทยพรีเมียร์ลีกนัดที่11นะครับ เอาคู่แรกเลยนะครับโอสถสภา M150 เปิดบ้านราชมังคลาพบกับปตท.ระยอง อาจารย์เบิร์ก
โอสถสภา น่า ชนะครับ
ชนะ
ชนะ 1-0
นะ
สาวว่าไง
น่าจะ
อะไร
โอสถอ่ะชนะ
โอสถนะเอาโอเค อามี่เจอปลาทู
อาร์มี่ชนะ
อืม
อะไร
2-0
โอเคสาวว่าไงครับ
ก็ อาร์มี่นะชนะน่าจะ 1-1 1-0
อามี่ โอเคคู่ต่อไป TOTSC ทีมนี้เก่งในบ้านนะครับพบกับ
อ๋อไม่ใช่อาร์มี่ชนะ 1-1 เหรอ ฮะ
ราชบุรีมิตรผล FC
TOT ชนะ 2-0
TOT นะ 2-0 สาวว่าไง
กับ ราชบุรีเหรอราชบุรีราชบุรีน่าจะชนะ
เฮ้ย TOT นี่เก่งในบ้านนะจ๊ะ
อ๋อไม่แน่ทีมเยือนอาจจะมาไอ้นี่ก็ได้
ชนะมา 3แล้ว ทีมเยือนนี่แพ้มาติดๆกันแล้วนะครับ
ไม่น่าจะเป็นราชบุรีอะที่ชนะอยู่
โอเคนะครับสาวยางให้เป็นราชบุรีนะครับ
จ้ะ
ต่อไปทีมที่กำลังฟอร์มเริ่มแกว่งมาแล้วนะครับสิงห์ท่าเรือนะครับนัดที่แล้วโดนโปลิสอัดมาเจอกับฉลามชนที่แพ้บุรีรัมย์มาเหมือนกัน ว่าไง ท่าเรือในบ้านเปิดแพทสเตเดียมรับฉลามชน
ฉลามชนอันนี้
เสมอ เสมอกัน 0-0
0-0 อาจารย์เบิร์ดว่า 0-0
อันนี้คือลำเอียงไปทางชนนะเพราะว่าคิดว่าชนชนะ 1-0 แน่นอน
เอาชลบุรีชนะโอเค ท่าเรือก็จะเก็บได้มากสุดแต้มเดียวนะครับ
อืม
มาวันอาทิตย์นะครับ ศรีสะเกษ FC พบเชียงรายยูไนเต็ด
ศรีสะเกษชนะ
ศรีสะเกษได้บุกไปชนะสงขลามานะ
ศรีสะเกษชนะ
เฮ้ยแมตช์ที่แล้ว
ศรีสะเกษ
ชนะปตทได้เหรอ
2-0
รอทอ
ชนะปตท
เออ
โอ
ชนะ
ชนะป
เค
ปตทในบ้าน
ตท
นันนี้ว่าไงศรีสะเกษกับเชียงราย
2-0
ใครนะ
ศรีสะเกษ
แต่ไม่บอกศรีสะเกษนะครับ
ในบ้านศรีสะเกษเก่งอยู่แล้ว
เชียงรายเหรอก็ฟอร์มน่าจะดีนะว่าเสมอ
เสมอโอเคคู่ต่อมา
เออว่าเสมอ
ชนะฮอนบิลพบกับ BC เทโรศาสนะ
โอ้เทโลเท
ว่าไงจันเบือก
เทโรชนะ
เทโรบุกไปนะเลยเหรอ
2-0
จริงดิ
เจน
ชนะในบ้านดีนะ
นะไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยว
เทโร ว่าไงคุณสา
ก็ว่าน่าจะเทโลนะเพราะว่ากดไปตั้ง7น่ะ7-0น่ะนัดที่แล้วว่าอ๋อ
ยิงหมดแม็กแล้วไหมยิงหมดแม็กแล้วไหม
นัดที่แล้วตั้ง7-0น่ะ
อุ้ยโอเค
ก็ ชนะอีกแล้ว
ทะเลแหวกเริ่มจะมาแล้ว
<laughs>
เพื่อนตำรวจพบสงขลาอย่างไวเลย
เพื่อนตำรวจเพื่อนตำรวจอ๋อเพื่อนตำรวจชนะ
จันเบิร์ว่าไง
เพื่อนตำรวจชนะเหมือนกัน
โอเคแบงคอกบางกอกกล๊าส
แบงคอกครับ
แบงคอกยูไนเต็ดพบบางกอกกล๊าส BG
แบงคอกในบ้านเหรอ
เอา แบงคอกแพ้ 2-0
ว่าแบงคอกชนะนะเล่นในบ้าน
โอเค SCG เมืองทองสุพรรณบุรี
โอ้ย
เอาแบบ
เมืองทองชนะ
ใช่เมืองทอง
เมืองทองชนะ
เมืองทองชนะอยู่แล้ว
4-0
อืมเมืองทองชนะ
4-0
โอเคคู่สุดท้าย
แอร์ฟอร์ส
Air Force Central FC พบบุรีรัมย์ยูไนเต็ดจานเบือก
ฮะ ใช่
มึงคิดนานแท้
น่าจะ ชนะ
ใคร
แอร์ฟอร์สชนะ
อู้
โอ้ย
เท่าไหร่
โอ้ยฟันธงเลย
กี่ลูก
2-0
โอ้
โอ้ย
ย นี่พูดเอาใจเจ้าบ้านมาก
สาวยาว่าไงครับ
คือฟอร์มตอนนี้คือมันก็อันดับ20กับอันดับอะไรนะบุรีรัมย์อะ
เฮ้ย
12
12
ไม่ต่างกันเลย
12 ก็ใช่ว่าหนูว่าจะน่าเสมอกันนะ
ไม่ต่างกันเลยนะ
โอเคครับ
เพราะว่าน่าจะมีผลเสมอกันแต่ว่าจะมีแต้มไอยจะมีจะลูกหรือว่าเสมอ0-0นี่ก็ต้องดูในเกมอีกทีนึง
เสมอนะครับ โอเคครับนี่ก็เป็นการฟันธงของจันเบิร์กกับสายยานะครับจะเป็นยังไงมาติดตามชมนะครับก็เทปนี้นะครับเราลากันไปก่อนนะครับก็ไปให้กำลังใจกันนะครับวันที่4นะครับพฤษภาคมนะครับที่สนามทูปะเตมี6 โมงนะครับย้ำนะครับเราเตะเร็ว6 โมงนะครับ
ครับ 6 โมงครับ6 โมง
เทปนี้ลาไปก่อนนะครับขอบคุณสปอนเซอร์ทั้งหมดทั้งมวลนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
บ๊ายบา ย
ไปเล่นทะเลก่อน
ค่ะบ๊ายบาย
เอ อะ เล่นทะเลแล้วไปเล่นทะเลกัน
โบยบินไปบนท้องนภาเด็ดเดี่ยวอยู่บนฟ้าเหนือใคร อินทรีทุปะเตมีเกรียงไกรทุกชัยชนะมันคือหัวใจของเรา เหน็ดเหนื่อยแต่ไม่เคยท้อสักทีพลังใส่หมดเท่าที่มีข้างใน เรา เชียร์พวกเรามาเชียร์ด้วยใจสนามไหนไหนเท่าไรไม่กลัวชัยชนะมันรอพวกเรา อยู่บุกตะลุยไม่เกรงผู้ใด อินทรีทัพฟ้าพวกเรานั้นมาเพื่อความยิ่งใหญ่บุกเข้าไป Air Force United เหน็ดเหนื่อยแต่ไม่เคยท้อสักทีพลังใส่หมดเท่าที่มีข้างใน เรา เชียร์ทอมาเชียร์ด้วยใจสนามไหนไหนเท่าไรไม่กลัวชัยชนะมันรอพวกเรา อยู่บุกตะลุยไม่เกรงผู้ใด อินทรีทัพฟ้าพวกเรานั้นมาเพื่อความยิ่งใหญ่บุกเข้าไป Air Force United ชัยชนะมันรอพวกเรา อยู่บุกตะลุยไม่เกรงผู้ใด อินทรีทัพฟ้าพวกเรานั้นมาเพื่อความยิ่งใหญ่บุกเข้าไป Air Force United ทุกนาที อยู่ตรงนี้ ยังมีพวกเราใกล้ๆให้ถอยได้ไง Here we go Here we go Here we go ดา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  ดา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  ดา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  ชัยชนะมันรอพวกเรา อยู่ บุกตะลุยไม่เกรงผู้ใด อินทรีทัพฟ้าพวกเรานั้นมาเพื่อความยิ่งใหญ่บุกเข้าไป Air Force United ชัยชนะมันรอพวกเรา อยู่ บุกตะลุยไม่เกรงผู้ใด อินทรีทัพฟ้าพวกเรานั้นมาเพื่อความยิ่งใหญ่บุกเข้าไป Air Force United ดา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  ดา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  ดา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 บุกเข้าไป Air Force United ลุยเข้าไป Air Force United สู้ด้วยใจ Air Force United